เน็ตขอเอวาเป็นแฟนกลางเวทีมวย ถือว่าสร้างความเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากเมื่อทางด้านนักยูทูบเบอร์ชื่อดัง เน็ต My Mate Nate ได้ขอยูทูบเบอร์คุณหนูหมื่นล้านอย่างเอวาปวรวรรณ เป็นแฟนกลางเวทีมวยท่ามกลาง สามพัน คนที่มาร่วมชมการแสดงแข่งชกมวย Idol Fight ซีซั่น สาม ซึ่งทางด้านหนุ่มเน็ตได้ชกชนะและเผยว่าตอนนี้ตนมีแต้ม หก แสนห้าหมื่น แต้มแล้ว แต่เอวาบอกว่าถ้าถึงหนึ่งล้านจะยอมเป็นแฟน ก็อยากถามว่าถ้าตนชนะในวันนี้สามารถเพิ่ม สามแสนห้าหมื่น แต้มให้ได้หรือไม่ ทางด้านเอวาก็ตอบตกลงว่าให้ได้ จึงทำให้หนุ่มเน็ตดีใจเป็นอย่างมาก และสถานะของทั้งคู่ในตอนนี้ จากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงในชีวิต เป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการแล้ว